สวัสดีครับทุกคน คือว่าตอนนี้ผมกำลังรอฉีดวัคซีนอยู่แต่ว่ามันนานมากเลย ก็เลย ตอนนี้อยู่มสวครับ อยู่ที่ว่าง อืมมาทำอะไรตอนนี้กำลังรอฉีดวัคซีนอยู่นะครับ ใช่เลย ดี
ลำดับต่อไปครับบัตรคิวลำดับที่ หนึ่งสี่แปดหนึ่งครับหนึ่งสี่แปดหนึ่งถึงหนึ่งสี่เก้าศูนย์ครับหนึ่งสี่แปดหนึ่งถึงหนึ่งสี่เก้าศูนย์ครับ
มันนานมาก แล้วคือแบบคนเยอะมาก คนเยอะมากครับตอนนี้ เยอะมากเยอะมาก เอสจี โอ๊ยมาเร็วมากเข้ามาเร็วมาก
อ๋อกูเหนื่อยแล้วว่า
มึงเมื่อกี้กูนั่งหลับไปเมื่อกี้นี้ที่นั่งหันหากล้องนี้ดิ
หนึ่งสี่แปดหนึ่งถึงหนึ่งสี่เก้าศูนย์ครับบัตรคิวที่หนึ่งสี่แปดหนึ่งถึงหนึ่งสี่เก้าศูนย์
มันถึงคิวที่เท่าไหร่วะสองพันป่ะเฮ้ยห้าร้อยเลยเหรอ
ร้อนมาก
อยากนั่งไลฟ์แบบปิ่นแบบนี้นะ
มาห้ามไม่ให้ฉันดะ
แล้วก็สู้ๆขอบคุณครับมึงนั่งนั่งแบบนี้เป็นเพื่อนกูหน่อย
ดูผมดิ จากที่แบบจากที่แบบจากที่จากที่แบบสภาพดีๆกลายเป็นยุ่งเหยิงดูใน story ได้นะคะทุกคนเราโดน
หรืออย่างที่บอก คือจริงๆผมตอนแรกนึกว่าจะแบบคิวจะแบบนิดเดียวนะแบบมาแบบ feel feel joy ๆอะไรเงี้ยแบบแล้วเดี๋ยวได้ฉีด
คือใจใจทุกคนจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้โทรศัพท์เลยเพราะว่าเราอะเลยเวลาที่แบบจะไปเอาโทรศัพท์อะแล้วแบบก็โดนพ่อด่า มึงพอปักกี้ ปักกี้บอกว่าอยาก feel feel joy joy
หนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งสี่แปดหกหนึ่งสี่แปดเจ็ดหนึ่งสี่แปด
หน้าถ้านั่งกูเป็นไงถ้าจากฝั่งนู้น ดูอันนี้
ถ้าห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารัก อยากได้โทรศัพท์คือแบบแล้วแบบ ของเรามันมันต้องจองมันแบบมันไม่มีหน้าร้านน่ะแล้วแบบถ้าสมมติว่ามีคนอะ walk in ไปอะแล้วแบบ เขาอยากได้ก็คือศูนย์ก็จะให้เลยอะแล้วแบบเราก็ไม่รู้วันนี้ก็ไม่ได้ฉีดเลยอะ
อยู่ที่ไหนเหรออยู่อยู่มสวครับ
ร้อนอะ คือจะตอนที่อะไรไม่ได้โทรศัพท์เลย
ยังไม่ถึงไหนเลย 하지만 이런 상황에서
ฮาจิมาฮาจิมาค่ะฮาจิมา
이
หนึ่งสี่แปดหกหนึ่งสี่แปด
말 나를 알고 있다.
ข้ามไปเถอะเร็วๆเถอะเร็ว
ขออนุญาตข้ามนะครับหนึ่งสี่แปด
เมื่อไหร่จะถึงคิว
พ่อรออยู่บนรถ อยู่ลานจอดรถ
ต่อไปครับขอเชิญบัตรคิวลำดับที่หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่เก้าหนึ่งถึงหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งสี่เก้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
ถ้าห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักเข้าใจไหม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ
ถ้าเกิดไม่ให้รักก็ไม่ต้องน่ารักเข้าใจไหม คนนี้ก็คุยกับแฟนตลอด ตลอดห่างกัน
เอ็ด
ห่างกันไม่ได้เลย
อีกเยอะปะ
ก็คือแบบ FaceTime ตลอดกูงงมาก
เหลือเราต่อไปเรายังต่อไปนู่นแล้วก็เราอ่ะ อีกประมาณสิบคิว
รักกันอย่าบังคับอย่าบังคับ ทำไมไม่ละลายด้วยกันดีเพราะว่าเราเราโดนแยกกันค่ะเราไม่ได้นั่งใกล้กันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ไหม
พี่จีฟังเพลงของออฟกันด้วยใช่เพลงมันน่ารักอะ ที่เราไม่ได้แบบ
ฟังเพลงท่านั่งผมเหรอ
ติ่งขนาดนั้น เราไม่ได้ติ่งขนาดแต่ว่าแบบเราฟังเพลงเราเราฟังไปเรื่อยอะทุกคนเพลง
อืม
สี่หอยก็ฟังพี่จะเดินเลยอะ หยอกก็ไม่แต่ก็ฟังแล้วก็ฟังทุกแนวอะ ฟังไปเถอะเพลง เน็ตเราชัดมากใช่ปะ
เขาเริ่มเก็บเก้าอี้แล้ว
เก่งปะล่ะ แค่ถ้าไม่อุ้ยคุณนึกว่าแมลงสาบ
โอเคถึงคิวแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่โดน